สวัสดีครับผมผู้อาร์ตวิชิตทวียนการครับสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับถ้าลูกค้านึกถึงรถยนต์มือสองนะครับต้องนึกถึงที่เราเท่านั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับเราเอาของหายากเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับเป็น Honda Civic เอฟ เค นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับเป็น เกียร์ ซี วี ที นะครับคันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับอ่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ว่าหายากรุ่นนี้จะเป็นตัวของ Hatchback นะครับห้าประตูนะครับเป็นรุ่นที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับกับทางบริษัทเรานะครับนะครับคันนี้ปี สิบแปด ไม่ใช้งานไปแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถของเราเนี่ยได้การตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมรับประกันห้าดาวเรื่องของโครงสร้างไม่มีชนหนักต่อไฟไหม้น้ำท่วมนะครับอ่ะน้องไอซ์เดี๋ยวพาไปรับชมกันทั้งภายนอกภายในนะครับว่ารถรุ่นนี้สวยงามขนาดไหนนะครับผม อ่ารุ่นนี้เป็นตัว Hatchback ห้าประตูนะครับอ่าฝาท้ายนี่ก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับผมเป็นอเนกประสงค์ได้เลยนะครับลูกค้าอยากบรรทุกอ่าสัมภาระด้านหลังเนี่ยคือบรรทุกของได้เยอะเลยนะครับผมก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบยังไงวัยรุ่นชอบมากเลยนะ สอบถามเข้ามาที่เราเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านใน อาจะมี Engine Start นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีเบรกโฮนะครับแล้วก็จะมีปุ่มในส่วนของ Econ ที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหน้าจอมาให้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับมีกล้องมองหลังนะครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยวมาสรุปกับเจ้า Honda Civic เอฟ เค ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมอ่าล็อกออปชั่นต่างๆเนี่ยหรือว่า ลูกเล่นมีพวงมาลัย multifunction หน้าจอรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับผมก็คือ มากับระบบ safety ต่างๆเนี่ยกับเจ้า Honda Civic เอฟ เค คันนี้คือมาให้ครบครันเลยนะครับเอออย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะฮะสามารถสั่งงานด้วยรีโมทได้นะครับสตาร์ทด้วยรีโมทได้เวลาจอดรถ ไว้กลางดงกลางแดดจะวอร์มเครื่องให้แอร์เย็นๆก่อนก็สามารถสั่งงานด้วยรีโมทได้แล้วก็ ถ้าเราปิดประตูถือรีโมทออกมาแล้วอ่ะรถก็จะล็อกเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่หารถ Honda Civic เอฟ เค คันนี้อยู่นะครับติดต่อเรามาโดยด่วนนะครับตอนนี้ของหายากมาเติมสต็อกให้อีกแล้วหนึ่งคันนะครับผมฝากช่องทางติดต่อไว้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมติดต่อมานะครับตอนนี้เรามีแค่คันนี้คันเดียวนะ เอฟ เค เรามีแค่คันนี้คันเดียวที่เข้ามานะครับผมอย่าลืมติดต่อมานะครับโดยด่วนนะครับผมบ๊ายบาย